นี้จะมาแนะนำวิธีการรักษาและป้องกันโรคบิดนะครับ ท่านที่เจอปัญหาไก่อกแหลมผอม กินยังไงก็ไม่อ้วนนะครับ แล้วก็ไก่จะถ่ายเป็นเลือดครับ นี่คืออาการของโรคบิดครับ พอดีผมไปเจอยาตัวหนึ่งครับ เขาบอกว่าสามารถป้องกันและรักษาโรคบิดได้ ก็เลยลองนำมาใช้ดูครับ ก็ผลปรากฏว่า ใช้แล้วมันดีครับตอบโจทย์ เคยใช้มาหลายตัวแล้วครับยาตัวนี้จะชื่อแอมโพเลียม200นะครับ ป้องกันและรักษาโรคบิดในไก่ 1 กระปุกก็มี500 กรัมครับ ใช้ได้ยาวๆเลยครับ กระปุกนี้ผมซื้อมาประมาณ480ครับ ราคาก็น่าจะไม่เท่ากันครับแต่ละพื้นที่ ลองไปหาซื้อดูครับ ที่ร้านขายยาไก่ อัตราส่วนในการใช้นะครับคือยา 60 กรัมต่อน้ำ100 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูครับ วิธีการใช้ ผมจะใช้ยา 4 กรัมต่อน้ำ6 ลิตร คือผมจะลดอัตราส่วนลงมานะครับ เพราะไก่ที่บ้านไม่เยอะครับ ก็เลยผสมประมาณนี้ ก่อนจะนำไปให้ไก่กินเราก็ทำการคนให้เข้ากันก่อนนะครับ ให้ตัวยามันละลาย นี่คือตัวอย่างลูกไก่ก่อนที่จะรักษานะครับ คือผมเอามาให้กินวันแรกครับน้ำมันนี้ อาการของไก่ก็ตามรูปเลยครับ ผอมอกแหลม หน้าซีดซึม แล้วก็ถ่ายเป็นเลือดครับ อาการพวกนี้เกิดจากเชื้อโรคไปทำลายลำไส้นะครับทำให้ลำไส้เป็นแผล เวลาลูกไก่กินอาหารแล้วก็การดูดซึมจะไม่ค่อยดีครับ ไก่กินเยอะแต่ผอม หลังจากให้กินไป2 อาทิตย์นะครับ ไก่เราก็จะเริ่มฟื้นตัวครับ หน้าเริ่มแดง เริ่มกินข้าวได้ดีครับ อาการซึมๆก็จะหายไปแล้วครับ ไก่ผมก่อนที่จะรักษาคืออาการยังไม่รุนแรงนะครับ ถ้าเรารักษาเร็วมันก็หายเร็วครับ แต่ถ้าปล่อยให้มันรุนแรงแล้วมารักษานี้มันจะหายช้าหรืออาจจะไม่หายเลยครับ ถ้าไม่รักษาไก่เราก็จะค่อยๆตายครับ การป้องกันก็สามารถนำไปให้ไก่ที่ยังไม่แสดงอาการกินได้เลยนะครับ ก็ลดอัตราส่วนลงมานิดนึงครับ คือบางทีไก่เราไปเขี่ยดินไปกินอาหารที่พื้น ไข่ของโรคบิดมันจะอยู่กับพื้นครับ แล้วเวลาลูกไก่ไปจิกกินอาหารที่พื้น ไข่หรือเชื้อโรคพวกนี้จะเข้าไปที่ลำไส้นะครับ แล้วระยะแรกมันจะไม่แสดงอาการนะครับ อาจจะมีเชื้อแต่ไม่แสดงอาการ ก็ป้องกันไว้ดีกว่ารักษานะครับ ลูกไก่อายุตั้งแต่ 14 วันสามารถผสมน้ำให้กินได้เลยครับ เราก็ลดอัตราส่วนลงมานิดนึงครับสำหรับการป้องกันสำหรับแนวทางการป้องกันและรักษาโรคบิดของผมก็จะประมาณนี้ครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ หรือพี่ๆท่านไหนมีวิธีการแนะนำก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความ